สวัสดีค่ะ วันนี้มาตลาดจีน ตลาดจีนเลยนะคะไชน่าทาวน์ในจีน จะซื้อเนี่ยค่ะ แก้วมังกรทองเนี่ย พาวละพาวละสี่เหรียญเก้าเก้า สองลูกเนี่ย ลูกนึงนี่ก็เกือบพาวแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแก้วมังกรสีชมพู เคยซื้อแล้ว เคยซื้อแล้วมันไม่อร่อย แก้วมังกรสีชมพูนั้นแพงนะคะ พาวละเจ็ดเหรียญเก้าเก้าคือพาวละแปดเหรียญเลยนะคะ เคยซื้อไปแล้วมันไม่อร่อย ส่วนอันนี้เป็นแก้วมังกรธรรมดา พาวละสามเหรียญเก้าเก้าก็คือพาวละพาวละสี่เหรียญนั่นแหละ สีเหลืองแพงกว่าธรรมดา เหรียญหนึ่ง ส่วนอันนี้เป็นฝรั่ง ฝรั่งพาวละ ฝรั่งพาวละห้าเหรียญเก้าเก้า ไม่รู้จะมาลงเก้าเก้าทำไม อันนี้เป็นน่าจะเป็นแตงจีน จะพามาดู อะโวคาโดค่ะ อะโวคาโดถูกแต่ไม่กล้าซื้อ ลูกละ ลูกละเหรียญเก้าเก้าค่ะ เป็นอะโวคาโดเม็ดใหญ่ เดี๋ยวจะพามาดูอันนี้ เดี๋ยวจะพามาดู ส้มมันเนี้ยค่ะ <laughs> ส้มกระปูดกระปีด ว้าว ลูกแพรสดสดค่ะ ส้มกระปูดกระปีด ลูกแพรสดดีจังเลย เอ๊ะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยค่ะ เขาห่อไว้แบบเนี้ย สามลูกห้าเหรียญเก้าเก้า มะม่วงเขาขายเท่าไหร่ อุ้ย ราคามะม่วงพอๆกับอพาร์ตเมนต์ ตลาดฝรั่งใกล้ๆอพาร์ตเมนต์เลย อันนี้เป็นมะพร้าวค่ะ มะพร้าวลูกละสองเหรียญเก้าเก้า สตรอเบอรี่ กล่องละ กล่องละสี่เหรียญเก้าเก้าก็คือกล่องละห้าเหรียญ อุ้ย มีแบบนี้ด้วยค่ะ เหลืออยู่สองกล่อง มีแบบซีดๆ แบบซีดๆนี่กล่องละ กล่องละเหรียญเก้าเก้า เหลืออยู่ เหลืออยู่สองกล่อง นี่เป็นบลูเบอรี่ นี่เป็นฝรั่งค่ะ ฝรั่งขี้นก กล่องละสองเหรียญเก้าเก้า สตรอเบอรี่อันนี้กล่องละ กล่องละสองเหรียญสี่เก้าค่ะ ฝรั่งเคยซื้อแล้วมันจืด มันมันจืดจืดค่ะ แต่ว่าคนเม็กซิกันเนี่ยชอบกินนะคะ เดี๋ยวไปซื้อนี่ก่อนค่ะ ซื้อนี้กัน แก้วมังกรสีเหลือง แก้วมังกรทองค่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งกินแก้วมังกร อันนี้ลูกหนึ่ง สีเหลืองลูกหนึ่ง แล้วก็สีชมพูลูกหนึ่งเชื่อไหมคะ ท้องร่วงเลย ท้องร่วงทั้งวันเลย แสดงว่าแก้วมังกรนั้นนะคะ เป็นยาระบาย ไชน่าทาวน์ตรงนี้มีร้านจีนแบบเนี้ยค่ะ เกือบหกเจ็ดร้านค่ะ เยอะมากเลย เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ